วัยเยาว์ เมื่อวัยเยาว์คุณลุง นายแพทย์สุรินทร์ พรหมพิทักษ์ ขอไปเลี้ยง ต้องย้ายที่อยู่ตามคุณลุง ซึ่งเป็นนายแพทย์ประจำจังหวัดอยู่หลายจังหวัด จนกระทั่งเกิดสงครามอินโดจีน ขณะเรียนชั้นประถมปีที่สอง คุณลุงจึงส่งกลับมาให้คุณแม่ที่จังหวัดศรีสะเกษ เมื่ออายุเจ็ดขวบ คุณแม่ก็พาอพยพจากจังหวัดศรีสะเกษมาอยู่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่หนึ่ง อายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ คุณแม่ส่งท่านไปอยู่บ้านคนรู้จัก เพื่อฝึกให้ต่อสู้กับความยากลำบาก ท่านจึงถูกใช้งานหนักยิ่งกว่าคนรับใช้ แม้จะแสนขมขื่นใจถึงขนาดร้องไห้ หรือบางทีก็หนีกลับไปบ้านก็ตาม แต่ความยากลำบากก็ฝึกให้ท่านอดทน แข็งแกร่งและยอดขยัน ท่านชอบขายของ ชอบหารายได้ด้วยตนเองตั้งแต่ยังเด็กๆ และไม่เคยคิดน้อยใจ หรือรู้สึกต่ำต้อยถือตัวที่ต้องทำงาน แต่กลับภาคภูมิใจในงานที่ได้ทำ ท่านจึงขยันและรับทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเข็นถ่านขาย หาบขนมถ้วยขาย หาบห่อหมกขาย ขายไอศกรีมแท่ง หรือแม้แต่เป็นกุลีแบกของก็ยังเคย ทั้งทั้งที่ทางบ้านฐานะดี มีร้านค้า โรงงานเย็บผ้า เมื่อเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพ เวลาที่ว่างจากการเรียน ก็ทำงานเร่ขายหนังสือ เป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ภาพประกอบ พ่อท่านกำลังรับรางวัล รางวัลนักเรียนดีเยี่ยมพิเศษของหอพักบุตรทบ จากจอมพลผิน ชุณหวัณ เมื่อ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภาพประกอบกับเพื่อนๆร่วมหอพัก ภาพประกอบพ่อท่านกับภาพที่เป็นฝีมือของท่านในปีแรกที่โรงเรียนเพาะช่าง ถ่ายเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ภาพประกอบประธานนักเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย วัยเรียน เรียนอยู่หลายโรงเรียน เพราะวิถีชีวิตต้องโยกย้ายอยู่เป็นนิจ สถานที่เรียนหลังสุด คือโรงเรียนเพาะช่าง วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเพาะช่าง ได้ประกาศนียบัตรประโยควิชาชีพชั้นสูง วิจิตรศิลป์ เนื่องจากท่านไปเสียเวลาเรียน ม เจ็ด ถึง ม แปด ตก ม แปด แผนกวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนศรีตบุตรบำรุงถึง สาม ปี ซึ่งไม่ต้องกับอุปนิสัยและใจรัก แต่เรียนเพราะตามประสงค์ของคุณแม่ที่อยากให้ท่านเป็นนายแพทย์ เมื่อท่านมีความสามารถเป็นพิเศษ ชอบและใจรักในทางศิลปะมาก จึงหันเหทิศการศึกษามาเรียนที่โรงเรียนเพาะช่าง เลยกลายเป็นนักเรียนโค้งที่สุดในชั้น เพราะคนอื่นจบ ม หก ก็มาเรียนต่อ เป็นพี่แป๊กของน้องๆร่วมสถาบันเดียวกัน แต่ก็มีความสนิทชิดเชื้อกับเพื่อนร่วมเรียนเป็นอย่างดี อีกทั้งเป็นคนไม่ถือตัว ขนาดปักเสื้อให้เพื่อนนักเรียนหญิงก็ยังเคย ด้วยฝีมือในการปัก ชุน ปะ ขนาดผู้หญิงต้องอายเทียวแหละ วัยเรียน ท่านก็เป็นนักเรียนหอพักบุตรข้าราชการทหารบกที่ดีเด่นพิเศษ ได้รับรางวัลความประพฤติดีเยี่ยม อีกทั้งการเรียนก็อยู่ในระดับดีตลอด สอบได้ที่หนึ่งบ่อยครั้ง นอกจากการเป็นนักเรียนดีเด่น ควบคู่ไปกับการหารายได้พิเศษ ส่งหนังสือพิมพ์และอื่นๆ ท่านยังเป็นนักทำกิจกรรม ที่มีบทบาทสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนเพาะช่างอีกด้วย จึงเป็นที่ยอมรับในตำแหน่งหัวหน้าชั้น และประธานงานอาชีวสัมพันธ์ และนับแต่เพาะช่างก่อตั้งมา ห้าสิบ ปีเศษๆ ประธานนักเรียนเก่าก่อน ก็ได้รับการแต่งตั้งจากอาจารย์ ท่านในฐานะของหัวหน้าชั้นปีที่ห้า เป็นผู้เสนอแนะให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกประธานใหม่ โดยใช้ระบบการออกเสียงเลือกตั้งลงคะแนน จากนักเรียนปีที่สองถึงห้า และท่านก็คือผู้ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งมากที่สุด ท่านได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานนักเรียนในรูปแบบของระบอบประชาธิปไตยเป็นคนแรก เพื่อนเพื่อน ท่านชอบมีเพื่อนมากๆ มีบัญชีรายชื่อเพื่อนร่วมรุ่น ม หก ม แปด เพาะช่าง ท่านสังสรรค์ไว้ทุกรุ่น แล้วชอบจ่ายเอง ทำหนังสือรุ่นก็รับเหมาทำเอง จากหนังสือ พบกัน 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 วันวิจิตร เมษายน สองพันห้าร้อยแปด ข้อเขียนของท่านใน พาหัวใจออกมาให้เพื่อนดู มีตอนหนึ่งว่า สิ่งที่ผมบอกคุณ คุณอาจไม่เชื่อ ก็คือ ขอให้ผมมีเพื่อนมากๆเถอะ และอย่าให้เขาลืมผม แม้เขาจะนึกว่า หรือรู้สึกว่าเขาไม่ได้ช่วยผมก็ตาม แต่ความเป็นเพื่อนนั่นแหละ เขาได้ช่วยผมแล้ว ซึ่งบางทีทางกายหรือทางวัตถุ เราจะมองไม่เห็นเลยว่ามีการช่วย แต่ทางใจเขาได้ช่วยผมแล้ว คุณเชื่อไหมล่ะว่า ใจหรือจิตมีพลัง อุปนิสัย สุภาพ คำว่ากู มึง แม้กับเพื่อนสนิทก็ไม่พูด ใจดี เอื้อเฟื้อ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูล ผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือขาดแคลนเสมอๆ ละเอียด สุขุม ประณีต เห็นประโยชน์แม้ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งผู้อื่นมองข้ามหรือละเลย ขยัน มานะ บากบั่น พากเพียร อดทน อดออม ไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปอย่างว่างๆไร้คุณค่า และต่อไปนี้คือบันทึกสั้นๆ ที่กลั่นออกมาจากใจ แล้วถูกบันทึกไว้หลังรูปภาพที่ถ่ายด้วยฝีมือของท่านเอง โดยให้ชื่อว่า โรยแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตะวันก็จวนเจียนจะลับฟ้า แต่งานข้ายังมิสิ้นเสร็จเลย ชีวิตยังหวังที่จะอยู่ ข้าก็ต้องต่อสู้ และดิ้นรนทุกวิถี ที่จะชูชีพตนอยู่ได้ แสนเมื่อยก็ต้องทน หมองหม่นก็จำทำ เหนื่อยหนักนักก็พักเสียสักหน่อย แล้วจึงค่อยทำต่อไป และต่อไป ตราบชีวิตจักดับ สู่จุดหมาย เมื่อ สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เห็นรำไร ณ เบื้องหน้าโน้น แม้จะรู้สึกว่าไกลแสนไกล และอุดมไปด้วยอุปสรรคต่างๆ จนแทบจะสิ้นกำลังใจ แต่อย่า อย่าเพิ่งท้อ พยายามตั้งสติ และดวงใจให้แน่วแน่ มุ่ง มุ สักวันหนึ่งหรอก ก็จะลุจุดที่ปอง และเมื่อนั้นเราก็จะเป็นผู้ชนะ เส้นทางที่มีแต่อุปสรรคนานา ก็จะรู้สึกว่ามันทะลุปรุโปร่งแล้ว และลาดเรียบประดุจดั่งทางที่เห็นณบัดนี้ฉะนั้น ภาพประกอบ ส่งหนังสือพิมพ์ ขณะปฏิบัติงานเพื่อช่วยตัวเองในช่วงชีวิตระยะหนึ่ง สมศักดิ์ อินทรกำแหง ถ่ายภาพ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภาพประกอบ พ่อท่านกับพ่อบุญเฉยและน้องๆ ภาพประกอบกับน้องป้อม แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ภาพประกอบ ยินดีกับน้อง กิ่งรัก สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ท่านเคยกล่าวกับน้องๆว่า พี่ไม่ได้เรียนมาก น้องอยากเรียนเชิญเรียน ใครอยากเรียนพี่ส่งเอง ภาพประกอบ พ่อท่านกับพ่อแม่ น้องแต้ม น้องแอล ที่หลังบ้าน เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ความสัมพันธ์ต่อครอบครัว เมื่อคุณแม่ถึงแก่กรรม ท่านเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดู ส่งเสียให้การศึกษาน้องๆทุกคนเป็นอย่างดี ท่านจึงเปรียบเสมือนพ่อ แม่ พี่ เพื่อนที่ดีของน้องๆ น้องทุกคนให้ความรักเคารพนับถือในตัวท่านมาก ถึงกับกล่าวกันว่า พ่อแม่บางคนยังไม่เลี้ยงลูกดีอย่างที่พี่แป๊กเลี้ยงน้อง วงการมายา เพราะเรียนไปทำงานไป และได้ซอกแซกช่วยงานอยู่กับชมรมหนังสือพิมพ์ดรุณสารของเด็กๆ จึงเป็นพี่รักของน้องๆในชมรม ได้แสดงความสามารถในการแต่งเพลง ดรุณวอล ให้เป็นเพลงประจำชมรม เพราะความสามารถและปราดเปรียวจนเป็นที่ยอมรับพอสมควรนั่นเอง จึงได้รับการชักนำเข้าสู่วงการโทรทัศน์ ตอนแรกนั้นผู้จัดก็ไม่เชื่อมือ ให้เป็นแค่ผู้ช่วยโฆษก รายการแรกที่ทำคือ คนเก่งรุ่นจิ๋ว เมื่อได้ลองเป็นโฆษก บวกกับท่าทีลีลาอันมีชีวิตชีวา ไม่ซ้ำแบบใคร วันรุ่งขึ้นก็ได้รับคำชมคำเชียร์จากคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรายวัน จึงได้เป็นโฆษก ก็ได้อาศัยทำงานนี้เรื่อยมา จนกระทั่งเรียนจบเพาะช่าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็สมัครทำงานโทรทัศน์เป็นงานอาชีพประจำ รายการอื่นๆก็เริ่มทยอยตามมา ทั้งรายการเด็ก รายการศึกษา รายการทางวิชาการ เช่น นักกีฬาน้อย สวนอักษร วาดเขียน ภาษาศิลป์ ยี่สานวิทยา พุทธศาสนา สารนิเทศทางอากาศ ภาษาอังกฤษ ต้นหมากรากไม้ สิงสาราสัตว์ ชิงแชมป์นักร้อง แมวมอง ขวัญดาว นอกจากการเป็นโฆษกโทรทัศน์ นักจัดรายการโทรทัศน์แล้ว ท่านยังเป็นผู้กำกับด้านการแสดง กำกับเวที รวมถึงการเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ และละครวิทยุด้วย เรื่องความสามารถในด้านการละครนั้น ท่านมีและท่านเป็นอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่โรงเรียนเพาะช่าง ท่านเคยทั้งแสดง ทั้งเขียน ทั้งกำกับ เคยจัดทำละครร้องทั้งเรื่อง มิวสิคัลเพลย์ เรื่องเหลือมาแต่อดีต ซึ่งท่านเป็นผู้แต่งทั้งเรื่อง แต่งทั้งเพลง ประดิษฐ์คิดท่าทางลีลาเอง ฝึกหัดซ้อมเอง แม้แต่แต่งหน้าแต่งตัวให้ผู้แสดงก็ยังต้องแต่งเอง นับว่าท่านเป็นผู้รังสรรค์งานอย่างแท้จริงผู้หนึ่ง ภาพประกอบ เมื่อคราวทำ มิวสิคัลเพลย์ เรื่องเหลือมาแต่อดีต ภาพประกอบ เริ่มงานโทรทัศน์ด้วยรายการเด็ก คนเก่งรุ่นจิ๋ว เดิมเป็นแค่ผู้ช่วย แต่พอเสี่ยงให้เป็นพิธีกร ปรากฏว่ามีชีวิตชีวาดี เลยได้แสดงสมรรถภาพ ภาพประกอบเมื่อรับเป็นงานประจำ รายการอื่นๆก็ทยอยตามมา ทั้งรายการเด็ก รายการศึกษา รายการวิชาการ รวมถึงรายการบันเทิงอีกด้วย ภาพประกอบ อยู่ทีวีก็ได้แสดงฝีมือพอสมควร นี่เป็น ลุงนวด แสดงนำเด่นคนเดียว ภาพประกอบ นี่ก็งานทีวี เป็นผู้กำกับบท กำกับเวที ก็ทำกันป่านนี้